สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนในอยู่ติกแล้วนะในช่อง Tee สตูดิโอ Channel
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는
ก็นี่พบกับติกแล้วในช่อง Tee สตูดิโอ Channel เนาะก็วันนี้จะมาทำ One day with me เนี่ยจะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ต้องไปจำมันนะไปจำรู้ไม่ต้องไปจำมันนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ยังไม่อาบน้ำทำไมนั่งอะไรดูรอยสิวนะนี่รอยสิวสีดำตรงนี้ซึ่งมีสิวตรงนี้แล้วก็ตรงหน้าผากตรงนี้เรามีใหญ่ตรงนี้เนาะแล้วก็
เออแล้วก็นั่งดูทีวีก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็ดูกันว่าวันนี้ที่ทำอะไรบ้าง วันนี้นะน่าจะมีการทำความสะอาดบ้านด้วยก็อะไรยังไงด้วยแล้วก็รอติดตามแล้วก็รอดูกันด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ก็กำลังดูข่าวอยู่นะทุกคน
ดูข่าวทุกคนระหว่างรอเขาจะถึงหนังเนาะดูข่าวไปก่อนเนาะก็ไป
ไปเจอกันเลย
ก็นั่งดูทีวีนะทุกคนก็ก็อาจจะสั่นอะไรบ้างเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเนาะไม่มีใครอยู่เราอยู่บ้านแบบอยู่บ้านคนเดียวก็ขออนุญาตนั่งดูไปก่อนนะทุกคนบายก็จะไปเราก็จะไปอาบน้ำกันนะทุกคนก็คือจะไปอาบน้ำกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันละไปอาบน้ำก่อนนะทุกคนไปแล้วก็ลงแป้งอะไรเสร็จแล้วแล้วก็ทำมาเสร็จแล้วก็ขออนุญาตนั่งเล่นไปก่อนเพราะว่าเราจะนั่งเล่นเกมไปก่อนแล้วก็จะไปทำอะไรอีกเยอะมากมายเนาะทุกคนก็รอติดตามเราดูกันด้วยเนาะไปแล้วก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะทุกคนแล้วก็ลืมถ่ายตอนกินข้าวไม่เป็นไรเราก็มานอนเล่นแบบเออนอนเล่นเอออะไรยังไงก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายหนึ่งแล้วเนาะทุกคนหนึ่งกว่าแล้วก็นอนเล่นไปก่อนนะทุกคนแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก